ไปกันเลย
ไป
ผอขอยืมสกูตเตอร์ไปเที่ยวหน่อยนะ
โอเค
อ้าวผอไม่ดุแล้วเหรอ
ไม่เอาลูกแล้ว
ใจดีแล้วใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะเราไปหาซื้ออะไรกินกันดีเพื่อนไปกินอะไรดีวันเนี้ย
เพื่อนไปสวนสนุกไหมไปเล่นน่ะไปเล่นอะไรงั้นน่ะ
ปาไปเที่ยวสวนสนุกกันก็ได้
มันมีของกินเยอะเลย มีป๊อปคอร์นกับไอติม
มีป๊อปคอร์นกับไอติมด้วยเหรอ
เธอจะซื้อป๊อปคอร์นเหรอ
ใช่
ฉันจะซื้อไอติมนะ
เหรอ
ใช่
ไปซื้อป๊อปคอร์นกับไอติมกัน
สวนสนุกใช่ไหม
ใช่เขาไปคนละฝั่งกับเรา
ไม่มีใครไปสวนสนุกเลยเหรอ
ใช่มีเรานี่ไงเรามาเที่ยวสวนสนุกกัน
นี่ เฮ้ยเธอดอกซากุระ
โอ้โหสวยจังเลย
ผมฉันเป็นสีฟ้า เนี่ย
โอเคฉันเห็นแล้วเอาจอดไว้ตรงนี้ไหมเราขี่เข้าไปได้นี่ไม่ต้องจอดหรอกขี่เข้าไปเลย
รถต้องจอดตรงนี้เหรอ
ไม่เออรถจอดได้ไงแต่นี้เป็นสกูตเตอร์เราขี่เข้าไปได้
เราขี่เข้าไปได้เลย เขาให้จอดฝั่งนี้มั้ง
ไม่เป็นไรขี่เข้าไปเลย
เขาให้จอดฝั่งนี้ เดี๋ยวไปถามพี่แมวก่อนให้เราไปจอดอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ต้องถามพี่แมวก่อน
ใช่
พี่แมวจอดรถตรงนี้ได้ไหม
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ได้สิ
โอเค
จอดตรงไหนก็ได้หมดแหละ
ตรงไหนก็ได้งั้นจอดตรงนี้แหละ
โอเค ความตำรวจเลยนะ
โอเค ไปเลยจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ไปเลยเดี๋ยวจะดูรถสกูตเตอร์ให้
โอเค เพื่อนแก้วกาแฟ
ว้าว เราจะไปนั่งแก้วกาแฟหมุนกันเหรอ
ใช่เพื่อนฉันเป็นแผลตรงเนี้ยตรงขาเนี่ย
เหรอ
ใช่ดูดิตรงเนี้ยตรงหัวเข่าอ่ะ
เธอเป็นอะไรเธอไปโดนอะไรมา
ฉันล้มดิ
เหรอ
ใช่เป็นแผลเลย
เราไปนั่งแก้วกาแฟกัน
เพื่อนแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะ
ไม่ต้องไปแกล้งเขา
ฉันปรับให้มันช้าๆ
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขาเวียนเวียนเวียนหัวไปอย่างนั้นอ่ะ
นี่ไง
อุ้ย ฉันนั่งกับสีแดง
ใช่เป็นไงบ้างสนุกไหมเธอ
เพื่อนมีคู่รักตรงนั้นเขานั่งสีเหลืองด้วยอ่ะ
เหรอ
ใช่แต่เรานั่งสีแดง
สนุกไหมล่ะเธอ
เธอไม่มีใครนั่งสีฟ้าเลย
ฉันถามเธอว่าสนุกไหม
สนุกสิ
เหรอ
ใช่ สนุกเธอมันหมุนนะ
อ้าวเธอจะลุกไปไหน
ต่ำมานี่
จะลุกไปไหนก็ไม่บอกฉันเลย
เพื่อนเพื่อนฉันอยากเล่นสีฟ้า
อะไรเหรอสีฟ้าๆอุ้ยอันนี้มันสูงอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นอ่ะ ฉันกลัว
ฉันเล่นได้แต่ฉันไม่กลัว
แต่ฉันกลัวนะ
เธอก็นอนดูตรงรออยู่ตรงนั้นสิ
ตรงไหนเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยดูไปดูฉันก็ได้
โอเค ฉันยืนรอตรงนี้นะ
โอเค
อุ้ย
ฉันเล่น
อุ้ย อุ้ยเขาหงายท้องเลยอ่ะ คนนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะเขาชื่อมาฝรั่ง
อ๋อเขาชื่อว่าฝรั่งเหรอ
ใช่
เป็นฝรั่ง
เขาชื่อฝรั่งนู่นนู่น
เขาเป็นฝรั่งเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
ใช่เนี่ยคนที่เล่นเนี่ย
ว้าวโอ้โห ดูดิ
คนที่เล่นน่ะ คนที่เล่นน่ะ เนี่ยคนที่เล่นน่ะเนี่ย
โอเค ฉันเห็นแล้ว
ผมสีส้ม
ฉันเห็นแล้วค่ะ
อุ้ยไปไม่ได้
โอ้มันสูงมากเลยอ่ะ
อุ้ยฉันขอ
อุ้ย
แล้วเธอจะ
อุ้ย โอ้ย ฉันโดดขึ้นมากับเธอได้ยังไงเนี่ย ฉันลืมตัว ปล่อยฉันลงก่อนได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ย ฉันกลัว
เธอหยุดก่อนเธอ แต่เราลืมมากับแมวอ่ะ
อ้าว ลืมอยู่ที่นู่นเหรอ
ที่โรงเรียนไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลับไปรับ โอ้
เรากลับไปรับตอนมืดเหรอ
ใช่
โอเค
โอ้ย ฉันกลัวมากเลยอ่ะ พอแล้ว หยุดได้แล้ว โอ้ย ขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไม่ต้องกลัวสิ
โอ้ย
เดี๋ยว
พอแล้ว หยุดได้แล้ว โอ้ย
เดี๋ยวมันหงายท้องหรอกไอ้เพื่อน
ใจจะขาด น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย
เพื่อนเล่นรถไฟเหาะไหมรถไฟเหาะมันไม่มีอะไรสูงสูงๆอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไปสิ
มันไม่มีอะไรสูงสูงๆเลย มันมีแต่ความไม่สูง
เหรอ
ใช่ มันมีไม่มีความสูง
ไม่มีความสูงเลยใช่ไหม
ใช่ รถไฟ แต่อันนั้นน่ะ มีความสูงอันสีฟ้า
โอเค
อันนี้ไม่มีความสูงไปได้ทำไมคมมันคนละสีอ่ะ
อ้าว ไม่รู้สิ เขาก็แล้วแต่เขาจะทำผมสีอะไรสิ
เขาอยากได้สีไหนเขาก็ยอมสีนั้นเหรอ
ใช่เขาอยากได้ผมสีอะไรเขาก็ย้อมผมสีนั้นแหละ เธอจะไปยุ่งกับเขาทำไม
ชุดทำไมสีชมพูอ่ะ
เออ แล้วเธอจะไปยุ่งกับเขาทำไมล่ะ
เขาอยากได้ชุดไหนเขาอยากได้อันเขาอยากได้สีอะไรเขาก็ใส่สีนั้นเหรอ
ใช่
โอเค อันนู้นน่ะสูงมากเลย
สูงสิ ฉันกลัวอยู่เนี่ย ฉันไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ เธอนั่นแหละพาฉันขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้องขึ้น แล้วเธอจะเดินมาตามฉันมาทำไม
ก็เธอจูงแขนฉันเมื่อกี้เนี่ย ฉันเลยขึ้นไปด้วย
ไม่เธอก็อย่าขึ้นมาสิเธอก็
เธอห้ามจูงแขนฉันสิ
เธอเดี๋ยวฉันจะหล่น
รถไฟยังไม่มาเลยอะรถไฟเหาะอะ
นี่ไง
โอ้ยมาพอดีเลย เย่นั่งหน้าสุดเลยเหรอ
ใช่ อุ้ย เธอกับฉันนั่งด้วยกันอะ
ว้าว รถไฟออกแล้
ถ้าเธอกลัวเธอก็ปิดตา
ว ปิดตาไว้ได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเธอ
ฉันหลับตาดีกว่า หลับตาไว้สิ ฉันกลัว
ถ้าเธอ ฉันไม่กลัวฉันก็เลยไม่หลับตา
เหรอ
ใช่เพื่อนดูสิมันสูงแล้ว
ว้าว มันสูงมากเลยอะขนาดฉันไม่ได้ลืมตา ฉันยังสัมผัสได้เลยว่ามันสูงมาก
เธอแต่มันมีวงกลมด้วยนะ
โอ้ยฉันกลัวมากเลย ว้า
<laughs> สนุกมาก
ว สนุกที่ไหนล่ะ ฉันกลัวจนฉี่จะราดอยู่แล้ว ว้าย
ถ้าเธอปวดฉี่เธอก็ไปฉี่ดิ
ฉันจะฉี่แตกใส่กางเกงอะสิ
ว่า
ฉันกลัว โอ้ย ไหนเธอบอกว่ามันไม่สูงไง
ไม่เล่นนะก็ได้เพื่อนฉันเห็นทะเลด้วย
ไหนอะ
ทะเลเมื่อกี้
ฉันยังไม่กล้าลืมตาเลย ฉันกลัว
เธอปิดตาไว้สิ
ก็ฉันหลับตาอยู่เนี่ย ฉันยังไม่กล้าลืมตาเลย
หันไป เธอจะเล่นอะไรล่ะ
เล่นอะไรดีอะ
ที่มันไม่สูงอ่ะ เล่นอะไรถึงมันจะเล่นสนุก เพื่อนตามฉันมานี่
อะไรเหรอ
เพื่อนดูนะ ตามฉันมานี่ นี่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 เนี่ย อันนี้มันไม่มีความสูงเลย
โอ้ยม้าหมุนเหรอ
ใช่ มันไม่มีความสูงนะ
โอเค
มันมีแต่สั้นน่ะ
ได้เลย
มันมีแต่ความสั้นน่ะจับ
ขึ้นอันไหนดีนะขึ้นไหนดีนะ
ขึ้นอันนี้ดีกว่า
โอเค ขึ้นข้างหน้าเลยเป็นไง
อะ
ขึ้นข้างหน้าเธอเลย
เธออยู่ด้วยกันน่ะ มันตรงกันน่ะ
ใช่ ฉันอยู่ข้างหน้าเธอ
แต่ฉันอยู่ข้างหลังอ่ะ
ขี่ม้าหมุนเอ้า
เธอ หยุดก่อนเพื่อนปิดตาก่อนสิ
เธอจะทำอะไรอีก
ปิดตาก่อน
ฉันหลับตาอยู่เนี่ย ทำไมเหรอ
ปิดตาเดี๋ยวฉันพา
เธอจะทำอะไร
ตามฉันมา ปิดตาไว้ก่อน ปิดตาไว้ก่อน
ทำอะไรเหรอ
ปิดตาไว้ก่อน
เธอจะพาฉันไปไหนอ่ะ
ลืมตาได้
ว้า ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
สวยอยู่แล้ว
โอ้ มันคือที่ไหนเหรอเธอ
มันคือที่ ทะเลซันที่ซะที่มันไม่สูง
เหรอ
ใช่เธอต้นฉันเห็นต้นมะพร้าวอ่ะ
โอ้มีทะเลตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ตรงนี้มันเป็นทะเลที่เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
มันคือสวนน้ำฉันนึกออกแล้ว
ถูกต้องคือสวนน้ำ
ว้าว มันน่าเล่นมากเลยนะเธอ
ใช่เธอเดี๋ยวตามสไลเดอร์นี้ไป
ไปไหนเหรอ
ตามสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ
ใช่สไลเดอร์ ว้าย
โอ้ยเธอปล่อยฉันตกทำไมเนี่ย โอ้ยเธอปล่อยฉันร่วงไง
เธอมันนี่ไหม เฮ้ย เมื่อกี้มันตก เมื่อกี้มันตก โอ้ทำไมมันสูงจังเนี่ย
สูงอะสิ โอ้โห
ไปถึงสะพานนี้เลยเหรอ
อุ้ย เราอยู่สุด ตรงที่จุดที่สูงสุดของสวนน้ำเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
นี่เพื่อนไปตรงสะพานนั้นโอ้เพื่อนดูดิ
ดูดิเราอยู่เนี่ยสูงมากเลยอะมองลงไปข้างล่างอะ
เพื่อนดูสิฉันเห็นคน
โอ้ยมันน่ากลัวจริงๆเลยนะเธอ
เพื่อนแต่เราไม่ได้อยู่ตรงที่คอนไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเธอจะกลัวไหม
กลัวสิเกิดเราไปถึงตรงนั้นมันจะ
เพื่อนนะ
อุ้ยอุ้ย
นี่
มันมีน้ำอยู่ข้างบนนี้ด้วยเหรอเนี่ยมาอุ้ยสไลเดอร์เร็วๆไปกันเลยว้าย
ใช่ เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
ฉันอยู่ข้างบนนี่ไง
ฉันก็อยู่นี่
ว้าย โอ้โหทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ยอุโมงค์อ่ะ
มันยาวอยู่แล้ว
ว้าว รอฉันด้วยฉันยังไม่กล้าลงเลย
ลงมาสิ
ฉันกลัว
ลง
ว้าว โอ้โหมันยาวมากเลยอะสไลเดอร์อะ
มันยาวหมดแล้วอย่าลงมาหาฉันอย่าลงมาหาฉันนี่
โอ้ยาวจริงๆเลยว้าย
เพื่อนฉัน
นี่เธอหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
ตรงไหนเหรอ
นี่ไง ฉันอยู่นี่
โอเคฉันเจอแล้ว
มัน เกือบหลงทางเลย
ปากลับบ้านไปรับ น้องบูบี้กับจูจี้ดีกว่า
เพื่อนดูจาน
อะไรเหรอ
ฉันเนี่ยน้ำตก
โอเคฉันเห็นแล้ว
เพื่อนฉันมีเรือสวยๆใหม่ด้วยนะ
ไหนอะ
เนี่ย
ว้าวนั่งเรือเหรอ
ใช่มา
โอ้ อุ้ยทำไมเรือนี้มันไปเร็วจังอะ
มันมีน้ำตกด้วย
อุ้ยเปียกหมดเลยอะ
มันสาด เธอมันไม่ได้สาดฉันน่ะ
มันสาดฉันเนี่ยเปียกหมดเลย
แต่ฉันยังไม่โดนเพื่อนอยู่บ้านฉันไหม อยู่บ้านใช่ปะเดี๋ยวฉันให้อยู่บ้านฉันวันหนึ่งไปอยู่ที่บ้านตัวเอง
เหรอ
อยู่หมดเลย
ว้าว
อย่างเงี้ย พ่อแม่บอกว่าจะอยู่ว้ายเพื่อนอยู่นี่
มันคือที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยทำไมมีแสงไฟ มีแสงสว่างส่องลงมาด้วย อ๋อ มันอยู่ในอุโมงค์ใช่ไหม
ใช่ มันอยู่ในอุโมงค์
แล้วมันก็มีแสงแดดส่องเข้ามา
อุโมงค์ อุโมงค์ก้อนหิน
ใช่ แล้วมันมีแสงแดดทะลุลงมาได้ใช่ไหม
เพื่อน ฉันได้ยินเสียงอะไรมันกระแทกเมื่อกี้
เหรอ เรือเราชนก้อนหินหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
ไปเถอะเธอ ไปรับน้องหมากับน้องแมวเราได้แล้ว
เพื่อน แต่ว่าเรือมันยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เธอก็บินไปสิ อุ้มฉันบินไปด้วย
บินไม่ได้ นี่เนี่ย บ๊ายบาย
เธอรอฉันด้วยสิ
<laughs> ตลก
ยอมรอฉันเนี่ย
เธอหยุดก่อนนะ